มีคำถามเข้ามานะคะว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจัดทำโครงการห้องเรียนปลอดฝุ่นโดยมีการจัดซื้อครุภัณฑ์เป็นเครื่องฟอกอากาศและเครื่องวัดค่าฝุ่น PM สองจุดห้า สามารถสนับสนุนได้หรือไม่ในเรื่องนี้เราไปหาคำตอบจากกูรูผู้รู้กันเลยดีกว่านะคะรู้ชัด ทำได้ สไตล์กปท.ค่ะ
สำหรับข้อสงสัยนี้นะคะ จะต้องพิจารณาจากวัตถุประสงค์ของกองทุนท้องถิ่นข้อ สิบ วงเล็บ สาม เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการจัดบริการสาธารณสุขของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือศูนย์ที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาและดูแลเด็กเล็กในชุมชน เพื่อให้บุคคลสามารถเข้าถึงบริการสาธารณสุขได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น การจัดบริการสาธารณสุขรวมถึงการจัดกระบวนการหรือกิจกรรมเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ การป้องกันโรค จึงมุ่งเน้นที่บุคคลจะได้รับประโยชน์ด้านสุขภาพโดยตรง การจัดทำโครงการดังกล่าวได้กำหนดการจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศและเครื่องวัดค่าฝุ่น PM สองจุดห้า คณะกรรมการกองทุนจะต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริงร่วมกับรายละเอียด วิธีการดำเนินงาน และผลลัพธ์ของกลุ่มเป้าหมายจะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการมาประกอบการพิจารณานะคะ เพราะการจัดซื้อเครื่องฟอกอากาศและเครื่องวัดค่าฝุ่น PM สองจุดห้า อาจไม่ใช่ครุภัณฑ์เพื่อนำไปจัดบริการสาธารณสุขให้กับบุคคลโดยตรง แต่เพื่อให้การสนับสนุนโครงการเกิดประโยชน์แก่กลุ่มเป้าหมาย คณะกรรมการกองทุนสามารถแนะนำให้ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เพิ่มเติมรายละเอียดกิจกรรมให้ครอบคลุมและเชื่อมโยงกับบริการสาธารณสุข เช่น การสำรวจ การคัดกรอง และการติดตามประเมินผลทางสุขภาพของกลุ่มเป้าหมาย ที่จะได้รับจากการเข้าร่วมโครงการ เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการรายงานผลการดำเนินงานเมื่อเสร็จสิ้นโครงการ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการดำเนินกิจกรรมจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับงบประมาณตามภารกิจหน้าที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะคะ
สามารถตอบได้ว่าสนับสนุนไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าในโครงการมีรายละเอียดเพิ่มเติมและกิจกรรมที่ครอบคลุม เชื่อมโยงกับบริการสาธารณสุขเช่น การสำรวจ การคัดกรอง และการติดตามประเมินผลทางสุขภาพของกลุ่มเป้าหมาย สามารถเสนอเขียนโครงการเข้าไปขอรับการสนับสนุนจากกองทุนได้เลยค่ะ และคณะกรรมการกองทุนจะต้องพิจารณาจากข้อเท็จจริง ร่วมกับรายละเอียดด้วย และจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับงบประมาณตามภารกิจหน้าที่ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กด้วยนะคะและสำหรับพื้นที่ไหนกองทุนใดที่ยังมีข้อสงสัยในเรื่องการดำเนินการเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น ก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ติดตามสาระข้อมูลดีๆเรื่องกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ตามช่องทางตามนี้เลยนะคะ และจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่สดใหม่ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ YouTube Facebook กองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท.และสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นได้ที่สายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ รู้ให้ลึกเข้าใจชัดเจนในรายละเอียดและทำอย่างถูกต้อง รู้ชัดทำได้สไตล์กปท.พบกันใหม่ในครั้งหน้าสุขภาพดีมีหลักประกันท้องถิ่นสร้างสรรค์กปท.สนับสนุนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ